ทุกคนรู้ไหมว่าระบบมาตรฐาน BRC เป็นระบบมาตรฐานที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไร และใครจำเป็นต้องทำบ้างนะครับ แล้วลูกค้ารายไหนที่มีการร้องขอให้พวกเราทำระบบมาตรฐาน BRC บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ทีนี้ก่อนเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหาเดี๋ยวเรามาเท้าความกันนิดนึงก่อนครับว่าระบบมาตรฐาน BRC นะครับมันถูกกำหนดขึ้นมาได้ไงครับคือโดยหน่วยงานที่เรียกว่า British Retail Consortium หรือสมาคมผู้ค้าปลีกของเครือจักรภพอังกฤษนะครับซึ่งเขามีการรวมตัวของหน่วยงานที่เป็นค้าปลีกกันนะครับอย่างเช่นพวก Tesco Walmart Subway เค เอฟ ซี Boots อย่างเงี้ยเขารวมตัวกันเป็นสมาคมครับทีนี้พอเราจะเอาของไปขายเขาก็ต้องผ่านค้าปลีกพวกนี้ถูกต้องไหมครับทีนี้เขาบอกเอ้ยของที่มาขายเขาอะต้องได้มาตรฐานเขาก่อนนะก็คือมาตรฐาน BRC นี่แหละครับเขาก็ร่างมาตรฐานนี้มา ก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในยุโรปครับในปี สองพันสิบหก ก็มีบริษัทเอกชนนะครับชื่อว่าบริษัท แอล จี ซี นะเป็นบริษัทเกี่ยวกับการสอบเทียบและการทดสอบนะครับเข้าไปเทคโอเวอร์ตัวของมาตรฐาน BRC แล้วก็เข้าไปพัฒนาในส่วนของมาตรฐาน BRC พร้อมทั้งได้ลิขสิทธิ์เกี่ยวกับมาตรฐาน BRC ทั้งหมดไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นค่าใบรับรองการฝึกอบรมตัวมาตรฐานต่างๆ เขาก็ได้สิทธิ์นั้นไป แล้วก็มีการ rebrand นิดนึง ให้มันสากลมากขึ้นก็เปลี่ยนเป็นจากคำว่า BRC เฉยๆนะครับก็เปลี่ยนเป็น BRCGS นะหรือเราเรียกว่า BRC Global Standard แล้วก็หน่วยงานหรือลูกค้าที่มีการร้องขอให้ทำมาตรฐาน BRC นะที่มีการนำไปประยุกต์ใช้ก็ยังเป็นกลุ่มของสมาคมผู้ค้าปลีกอยู่นะครับเอาพูดง่ายๆคือตอนนี้ถ้าเราจะขายไปที่ยุโรปเขาก็ไปวางขายตามค้าปลีกต่างๆ พวกนี้ถูกต้องไหมครับ ก็จะมีลูกค้าให้ร้องขอให้เราทำมาตรฐาน BRC กันอ่านี่ก็เป็นที่มาที่ไปของตัวมาตรฐาน BRC นะครับแต่จริงๆตัวของมาตรฐาน BRC มันมีเยอะมากครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะคุยๆในส่วนของมาตรฐานที่วงการเราคุ้นเคยกันมากๆ ก็คือมาตรฐาน BRC Global Standard for Food Safety Issue เก้า กันครับในส่วนของมาตรฐาน BRC เองในเนื้อหามีการจัดการพูดถึงเรื่องอะไรบ้างครับคอนเซปต์หลักๆเลยจะมีพูดถึงอยู่ สี่ คอนเซปต์ใหญ่ๆครับว่าเออเวลาเราคุณผลิตอาหารเนี่ยคุณต้องคำนึงถึงสี่ด้านนี้นะเวลาคุณผลิตอาหารหนึ่งคือคุณต้องผลิตอาหารให้มีความปลอดภัยต่อการบริโภค ต่อการกินกินแล้วต้องไม่ตาย กินแล้วต้องไม่เจ็บปวด กินแล้วท้องเสีย กินแล้วต้องไม่พิษต่อร่างกาย ซึ่งเราต้องทำอาหารให้มีความปลอดภัยต่อการกิน คุณต้องควบคุมทุกอย่างที่เป็นอันตรายที่ไม่เกิดการปนเปื้อนไปในอาหาร ไม่ว่าเป็นกายภาพ ชีวภาพ เคมีนะครับแล้วก็ allergen นะครับที่ต้องมีการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นอันตรายที่ปนเปื้อนในรูปแบบของการไม่เจตนา เช่นใส่หมวกไม่เรียบร้อยผมปลิวเข้าไปอย่างเงี้ยใน BRC ก็บอกเฮ้ยใส่หมวกให้เรียบร้อยสินะครับหรือเครื่องจักรชำรุด BRC บอกให้ไปบำรุงรักษาเครื่องจักรสิเนี่ยเป็นลักษณะของการป้องกันเรื่องของอันตรายปนเปื้อนที่มาอยู่ในรูปแบบของการไม่เจตนานะในส่วนของอันตรายที่มาอีกรูปแบบหนึ่ง BRC บอกว่าก็ต้องคุมเหมือนกันครับเป็นอันตรายที่มาในรูปแบบของการจงใจหรือเจตนาอย่างเช่น เรื่องของการประสงค์ร้าย ซึ่งเราต้องใช้มาตรฐานที่เราเรียกว่า Food Defense เนี่ยก็เป็นในการควบคุมนะครับหรือเป็นอันตรายที่มาในรูปแบบของการปลอมแปลง เช่นการปลอมอาหาร อย่างเช่นมีการใส่สีนะครับเข้าไปในพริกแล้วมาหลอกขายเราว่าเออนี่พริกสีสวยนะ อันนี้เขาเรียกว่าการปลอมอาหาร ในมาตรฐาน BRC ก็มีการพูดถึงเรื่องของการปกป้องอันตรายที่มาในรูปแบบของการจงใจแบบนี้ ที่เราเรียกว่า Food Fraud นะนอกจากในด้านของ Food Safety แล้วพูดถึงเรื่องอะไรอีกครับ พูดถึงเรื่องของคุณภาพ ให้เราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ตอบสนองความใจของลูกค้าครับ แล้วคุณภาพต่างกับ Food Safety ไงนะครับ คือเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน คือบางครั้งเราทำอาหารปลอดภัยครับทุกคน แต่ว่า มันอาจจะไม่มีคุณภาพก็ได้ ยกตัวอย่างสมมติว่าเราทำขนมชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ในขนมชิ้นนั้นน่ะไม่มีเชื้อโรคครับทุกคนไม่มีเชื้อโรคไม่มีสารเคมี ไม่มีเศษแก้ว ไม่มีเศษเหล็กแต่ว่ากินแล้วมันไม่อร่อยครับทุกคนกินแล้วไม่กรอบไอชิ้นไม่สวย สีไม่สวย กลิ่นไม่หอม ถามว่าตายไหมมันก็ไม่ตาย <laughs> ฉะนั้นอาหารบางอย่างมีความปลอดภัยแต่ไม่มีคุณภาพ เพราะว่าเวลาเราขายสินค้าเราไม่ได้ขายแต่ความปลอดภัยถูกต้องไหมครับ เราต้องขายเรื่องของคุณภาพ เป็นไปตามเกณฑ์ที่เราได้ตกลงกับเขา ตกลงกับลูกค้า เป็นไปตามเกณฑ์ตามสเปคที่เราได้กำหนดไว้ ฉะนั้นในมาตรฐาน BRC ก็บอกเฮ้ยคุณต้องทำสินค้าทั้งมีความปลอดภัยอาหาร ต่อการกินต่อการบริโภค และมีคุณภาพตอบสนองความพึงใจของลูกค้า เป็นไปตามเกณฑ์ที่เราได้ตกลงกันด้วย อันนี้คืออันที่ สอง ที่อยู่ในตัวมาตรฐาน BRC ครับนอกจาก Food Safety และ Quality ถามว่า BRC พูดถึงเรื่องอะไรอีกเรื่องที่ สาม เลยครับ ก็คือ Legality นะครับ Legality คือเป็นเรื่องของการทำให้สอดคล้องกับกฎหมายนะครับ คือไม่ใช่ว่าลูกค้าอยากได้อะไรเราก็ทำตามทั้งหมดถูกต้องไหมครับ ถ้าลูกค้าอยากได้แต่ว่ามันผิดกฎหมาย อันนี้ก็อย่าทำ <laughs> อย่างเช่นลูกค้าบอกให้ใส่สีตัวนี้เข้าไปเลยนะใส่สีตัวนี้เข้าไปเลยอาหารมันจะได้สวยๆหน่อย แต่สีตรงนี้มันกฎหมายห้ามใช้ไงแล้วเราก็ยังไปใช้อยู่อันนี้ไม่ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับของเราสินค้าเราต้องมีความปลอดภัยต่อการบริโภคหรือเราเรียก Food Safety และต้องมี quality มีคุณภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่เราได้ตกลงกับลูกค้านะครับตอบสนองความความต้องการของลูกค้าไปนะครับและต้องไม่ผิดกฎหมายด้วยอ่า legality นะครับ food safety quality legality นะครับและ T ที่ สี่ ก็คือ authenticity ครับเป็นเรื่องของการคงรักษาไว้ซึ่งความเป็นของแท้ เรากล่าวอ้างอะไรลงไปต้องเป็นไปตามนั้นจริงสมมุติว่าคุณทำสินค้าแล้วคุณบอกว่าเป็นออร์แกนิก มันเป็นออร์แกนิกจริงหรือเปล่า หรือคุณไปหลอกเขา หรือคุณบอกว่าเนี่ยมันได้ฮาลาลนะ มันได้ฮาลาลจริงหรือเปล่านะคุณอย่าไปหลอกเขาครับ ก็เขาเรียกว่า authenticity คงรักษาไว้ซึ่งความเป็นของแท้ นี่คือ สี่ อย่างที่เป็นคอนเซปต์ทั้งหมดในข้อกำหนด เวลาเราทำทำตัวผลิตสินค้าครับ ต้องคำนึงถึงทั้งสี่ด้าน สินค้าที่เราผลิตภายใต้มาตรฐาน BRC นะครับ ต้องคำนึงถึงทั้ง สี่ ด้านทั้ง Food Safety Quality อ่า Legality และ Authenticity ความเป็นของแท้นั่นเองครับทุกคน ถ้าพูดถึงมาตรฐาน BRC แล้วมันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ มีมาตรฐาน BRC มีเยอะมาก ฉะนั้นเวลาเราไปคุยกับลูกค้าคุยกับคนอื่นเนี่ยต้องคุยกันว่าคุยเรื่องมาตรฐาน BRC เรื่องอะไรด้วยนะครับวันนี้เราเน้นๆกันในส่วนของมาตรฐาน BRC ที่เป็น Food Safety นะครับสำหรับโรงงานที่ผลิตอาหารต้องทำมาตรฐาน BRC Food Safety นะครับ แต่ถ้าโรงงานเราทำ Packaging ให้ไปทำตาม BRC พี เอ็ม นะครับ หรือบางคนเรียกว่า BRC Packaging and Packaging Material BRC ตัวนี้นะครับอ่าหรือถ้าโรงงานผมเป็นโรงงานทำพวก consumer product อย่างเช่นผมผมทำแปรงสีฟัน ยาสีฟันเงี้ยผมก็ไปทำตาม BRC อ่า consumer product เห็นไหมครับ หรือผมเป็นคลังสินค้า ผมรับจ้างในการจัดเก็บสินค้าก็ไปทำตัวมาตรฐาน BRC Store and Distribution ซึ่ง BRC แต่ละตัวนะครับ issue ไม่ไม่ตรงกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าระบบไหนออกมาก่อน มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาข้อกำหนดบ่อยไหมครับ BRC ที่เก่าแก่ที่สุดก็คือ BRC Food Safety เนี่ยนะครับ ตอนนี้เป็น issue ที่ เก้า แล้วครับ ส่วน BRC ของ Packaging ตอนนี้เป็น issue ที่ หก ครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้ก็จะออก issue เจ็ด มาละ ฉะนั้น BRC แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นต้องคุยกันดีๆว่าเรากำลังคุย BRC เรื่องไหนอยู่ หรือเราจะไปอบรมกันเนี่ยไปถามอาจารย์อบรม BRC ไหมคำถามต่อไปคือ BRC อะไร BRC Food Safety หรือ BRC Packaging หรือ BRC เอช แอนด์ ดี Storage and Distribution คุยกันให้มันรู้เรื่องนะครับอ่ะนะครับซึ่งในส่วนของมาตรฐาน BRC เองเป็นมาตรฐานที่ จี เอส เอฟ ไอ ครับทุกคนรู้จัก จี เอส เอฟ ไอ ไหมเป็นหน่วยงานที่อ่าเป็นหน่วยงาน non-profit organize เป็นหน่วยงานที่ไม่ได้มุ่งหากำไรนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับทั่วโลก เพราะว่ามันมีนักนักวิชาการด้าน Food Safety อยู่ในนี้นะมีตัวแทนครับปีกใหญ่ๆอยู่ในนี้ หน้าที่ของเขาคือมีหน้าที่ในการ benchmark หรือเทียบระบบ คือนะครับคือประมาณว่าถ้าโรงงานได้ระบบนี้ก็ถือว่าเทียบเท่ากับระบบนี้นะ บางทีลูกค้าแบบสมมติว่าเราจะส่งไปที่อังกฤษนะแล้วก็ส่งไปที่ฝรั่งเศส แล้วไปส่งที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยลูกค้าที่อังกฤษบอกให้ทำ BRC นะครับลูกค้าที่ฝรั่งเศสบอกให้ทำ ไอ เอฟ เอส ลูกค้าที่ออสเตรเลียบอกให้ทำ เอส คิว เอฟ เนี่ยโอ้โหไม่ไหวครับ เราตาย <laughs> นะครับฉะนั้นนะครับหน่วยงานนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นเราเรียกว่าหน่วยงานนี้ว่า จี เอส เอฟ ไอ ครับทุกคนหน่วยงาน จี เอส เอฟ ไอ เนี่ยมีการหน้าที่ในการ benchmark ระบบ คือประมาณว่าเฮ้ยแกอย่าไปบังคับให้โรงงานทำระบบอะไรเยอะแยะสิ ถือว่ามันเท่ากันนะเงี้ยคือระบบ BRC เป็นระบบหนึ่งในระบบที่ benchmark แล้วมีความเทียบเท่ากับระบบเยอะแยะพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอส ซี สองหมื่นสองพัน ไอ เอฟ เอส เอส คิว เอฟ อีกระบบอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับฉะนั้นเราสามารถนะครับไปขายในฝรั่งเศสถ้าเรามี BRC ได้นะครับถือว่ามันเทียบเท่ากันนะครับเราไปออสเตรเลียก็ BRC ก็เข้าได้ขอได้นะครับซึ่งมันเป็นมาตรฐานพวกนี้เป็นมาตรฐานสมัครใจนะครับไม่ได้มาตรฐานตามกฎหมาย เพียงแต่ว่าไม่ทำเขาก็ไม่ซื้อเท่านั้นเอง <laughs> นะอ่ะนะครับในส่วนของมาตรฐาน BRC มันมีเกรดด้วยนะครับทุกคนมันมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D เนี่ยมันมีเกรดด้วยครับเกรดนี้ก็อยู่ในใบ cer อยู่ในตัวเว็บไซต์ด้วยนะครับที่มันขึ้น list รายชื่อโรงงานที่ได้รับการรับรอง BRC เนี่ยมันจะมีเกรดให้ด้วยนะครับเกรดแล้วเราจะได้เกรดอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวน CAR ที่เกิดขึ้นในการตรวจการ audit ครับทุกคนเกรดมันมีเยอะนะครับมันมีเกรด เอ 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 บวกอ่านะครับสูงสุดเลยนะครับเกรด A เกรด A บวกเห็นไหมครับแล้วก็เกรด B B บวกนะครับเกรด C C บวกเกรด D D บวก ทีนี้บวกหมายถึงอะไรครับทุกคนบวกหมายถึงว่ามันเป็นการตรวจโดยไม่นัดหมายเขาเรียกว่า unannounced audit คือปกติเวลาเวลา auditor จะเข้ามาตรวจเนี่ยหรือ ซี บี จะเข้ามาตรวจเนี่ยเขาจะโทรมานัดเราก่อนว่าเราว่างไม่ว่างเนาะเออเผื่อเราไม่ว่างก็ขอขยับไป แต่ใน BRC เขาบอกว่าเออในรอบ สาม ปีขอครั้งหนึ่งนะนะครับขอตรวจโดยไม่นัดนะครับอ่าเขาเราจะรู้ตัวทีเขามาหน้าโรงงานละแต่ว่าเขาจะมีระยะเวลาเป็นเป็นช่วงเวลาให้ว่าเขาจะมาเข้ามาช่วงเวลาไหนนะครับแต่ว่าเราจะไม่รู้ตัวหรอกนะครับเราจะรู้ตัวอีกทีคือเขามาอยู่หน้าโรงงานละนะเขาเรียกว่า unannounced audit ถ้าเราตรวจในรอบแบบนั้นเราจะได้ตัวบวกอยู่ไว้ข้างหลัง สมมติว่าเราได้สาม CAR อ่าถ้าได้สาม CAR ใช่ไหมสาม CAR ถ้าตรวจตามปกติคือมีการนัดหมายก็จะได้ เอ เอ แต่ถ้าเราตรวจโดยโปรแกรมโดยไม่นัดหมายเราก็จะได้ เอ เอ บวกนะสาม CAR เหมือนกันนะครับสาม CAR เหมือนกันก็จะได้ เอ เอ บวกนะซึ่งอันนี้มีสมัครใจด้วยนะครับ คือปกติมันเป็นไฟบังคับ สาม ปีโดนหนึ่งรอบใช่ไหมครับ แต่บางโรงงานก็ อยาก challenge ตัวเองก็ตรวจแบบ unannounced ทุกปีเลยก็ได้ครับดูอันนี้อันนี้ไม่นับเป็น critical car นี่คือไม่ได้รับการรับรองนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอีกจุกจิกจุกจิกอีกครับ เรื่องของเงื่อนไขการให้เกรดนะครับเยอะแยะไปหมดเลย คือประมาณว่าถ้าเราเจอ C A R เยอะๆนะครับเกรดมันลดลงไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราอยากได้เกรดแบบสวยๆ ก็ให้ C A R น้อยๆนะครับครับ ทีนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าในส่วนของมาตรฐาน BRC มันมีข้อกำหนดเป็นยังไงบ้างครับ จริงข้อกำหนดภาพรวมทั้งหมดเนี่ยข้อใหญ่ๆเองเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ เก้า ข้อทุกคน แต่ข้อกำหนดย่อยๆมันมีเยอะนะครับ มีประมาณ สามถึงสี่ร้อย กว่าข้อกำหนดนะครับทุกคน <laughs> ทีนี้มาดูภาพรวมกันดีกว่าว่าในข้อกำหนดของแต่ละข้อแต่ละข้อมันพูดถึงประมาณไหนบ้างครับ ข้อแรกเลยครับก็คือเป็นการพูดถึงเรื่องของความมุ่งมั่นของผู้บริหาร ในนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความรับผิดชอบ การแสดงความมุ่งมั่นของผู้บริหารเองว่าผู้บริหารต้องรับผิดชอบในการทำระบบนะออย่างเช่น ผู้บริหารต้องออกนโยบายออกมาเป็นนโยบายด้าน Food Safety และ Quality นี่แหละออกมาเพื่อสื่อสารพนักงานทุกคนรับทราบ และนำไปปฏิบัติเนี่ยผู้บริหารต้องส่งเสริมการสร้างวัฒนธรรมเรื่องของคุณภาพ และความปลอดภัยความปลอดภัยอาหารที่ดีในองค์กรอย่างเงี้ยผู้บริหารต้องมีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนในองค์กรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยเป็นเป็นการแสดงถึงบทบาท ความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นของผู้บริหารที่ต้องเป็นคนผลักดันในการทำให้เกิดระบบมันมีประสิทธิผลนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับสำหรับข้อ สอง จะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Food Safety ครับหรือเราเรียกว่า HACCP Plan นะครับเป็นเป็นระบบหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่ามาอยู่ในข้อกำหนดข้อสองครับมันเป็นระบบของการมานั่งวิเคราะห์อันตรายครับเดี๋ยวเราต้องจัดทีมก่อน มาช่วยกันนั่งวิเคราะห์ว่าในกระบวนการในการผลิตของเราในแต่ละกระบวนการเนี่ยมันมีอันตรายอะไรบ้าง สมมติว่าเราผลิตเรื่องของขนมหนึ่งชิ้นเนี่ยต้องเอาแป้งมาเอามาจัดเก็บมาผสม มาตีส่วนผสมมาทำการขึ้นรูปไปอบเนี่ยทุกขั้นตอนเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าแต่ละขั้นตอนมีอันตรายอะไรบ้างอันตรายอะไรบ้างอันตรายนี้หมายถึงว่าอันตรายในอาหารนะครับเช่นกายภาพเศษเหล็กเศษแก้วเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์จากพนักงานจากอุปกรณ์นะครับเคมีจระบีน้ำมันหล่อลื่นหรือเคมีที่ติดมากับวัตถุดิบ allergen อะไรเงี้ยนี่คืออันตรายที่เราต้องมานั่งวิเคราะห์ว่ามันมีอันตรายอะไรบ้างที่จะก่อให้เกิดขึ้นหรือเกิดการปนเปื้อนนะครับหรือมีอยู่ในตัวของวัตถุดิบ หรือเกิดการปนเปื้อนในกระบวนการทีมนี้ต้องหาให้เจอว่าจุดไหนเป็นจุดสำคัญของกระบวนการ เราเรียกว่าจุดวิกฤตทุกคนแล้วเอาจุดนี้ไปทำแผนควบคุมมัน อันนี้เขาเรียกว่าระบบ HACCP ในส่วนของการทำ BRC เนี่ย HACCP ก็เป็นส่วนหนึ่งของ BRC ไปเลยนะครับในส่วนของข้อกำหนดข้อที่สามพูดถึงเรื่องอะไรครับมาดูกันนะครับข้อที่ สาม จะเป็นพูดถึงเรื่องของระบบการบริหารจัดการเกี่ยวกับ Food Safety ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดทำระบบเอกสารภายในองค์กร เรื่องของการควบคุมระบบบันทึกนะมีการพูดถึงเรื่องของการจัดซื้อเรื่องของ traceability การจัดการสินค้ามีตามข้อกำหนดอะไรเงี้ยมันเป็นระบบการบริหารจัดการทั้งด้าน Food Safety และ Quality นะก็คือมันเป็นแนวแนวเดียวกับพวกตระกูลพวก ไอ เอส โอ เนาะพวก ไอ เอส โอ เก้าพัน ไอ เอส โอ สองพัน อะไรเงี้ยมันก็อยู่ในนี้ครับทุกคนนี่คือส่วนที่สามนะครับในส่วนของส่วนที่สี่เป็นจะเป็นพูดถึงสไตล์คล้ายๆกับ จี เอ็ม พี ครับแต่ว่ามันจะเป็น จี เอ็ม พี เชิงลึกนะครับก็คือเป็นเรื่องของมาตรฐานที่ตั้งนะครับเป็นพูดถึงว่าเอ้ยโรงงานต้องก่อตั้งมาเป็นยังไงบ้าง โครงสร้างอาคารเป็นยังไง ระบบการรักษาความสะอาดเป็นยังไงบ้าง เรื่องของการกำจัดสัตว์พาหะเป็นยังไงบ้าง มี Food Defense อยู่ในนี้ด้วยนะครับทุกคนในส่วนของข้อสี่เนี่ยมันก็มีเรื่องของ Food Defense การป้องกันการประสงค์ร้ายนะครับอยู่ในนี้ด้วยการขนส่งคลังสินค้า คือเป็นระบบการบริหารจัดการที่เป็นหน้างานส่วนส่วนใหญ่ครับก็เป็นเราเรียกว่า Site Standard อันนี้ข้อสี่ครับในส่วนของข้อห้าจะเป็นเรื่องของการควบคุมผลิตภัณฑ์ เป็นการพูดถึงเรื่องของการควบคุมการตรวจสอบตัวคุณภาพตัวสินค้า ห้องแลบ Food Fraud อ่า Food Fraud อยู่ในนี้ด้วยครับ การความเป็นของแท้ นะรวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของ Food Allergen นะครับก็อยู่ในนี้ครับเป็นเรื่องของการจัดการตัวสินค้าให้มีความปลอดภัย ให้มีคุณภาพ ให้สอดคล้องกฎหมาย และมีความเป็นของแท้อ่านี่คืออยู่ในนี้นะครับเป็นเรื่องของการจัดการที่ตัว Product นะครับ ต่อต่อมาคือข้อ หก จะเป็นเรื่องของการจัดการกระบวนการนะเน้นๆไปที่กระบวนการผลิตหน้างานเนาะก็ตั้งแต่เรื่องของการควบคุมกระบวนการ การสอบเทียบอยู่ในนี้ด้วย การควบคุมปริมาณน้ำหนักจำนวนนะครับก็จะอยู่ในนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการทั้งหมดอยู่ในนี้ครับอ่าแล้วข้อ เจ็ด จะเป็นเรื่องของคนครับเรื่องของคนจะมีการพูดถึง สอง ประเด็นใหญ่ๆ ก็คือเรื่องของอ่าการฝึกอบรม เพื่อให้คนมีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็พูดถึงในส่วนของ การดูแลเรื่องของสุขลักษณะส่วนบุคคล เรื่องของ personal hygiene การตรวจสุขภาพ การแต่งกายอะไรต่างๆ ก็อยู่ในข้อ เจ็ด ทั้งหมดนะครับนะฉะนั้นภาพรวมตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยทุกโรงงานที่มีการประยุกต์ใช้ในส่วน BRC Global Standard ต้องนำไปประยุกต์ใช้หมดเลยนะครับทีนี้ส่วนของข้อ แปดเนี่ยอันนี้ไม่ได้บังคับทุกโรงนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องมานั่งประเมินกันก่อนว่าเออโรงงานเราจำเป็นต้องใช้ข้อ แปด โรงงานไหนก็ตามที่มีโซนการผลิตที่เป็น high risk area high care area หรือ ambient high care area เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการสอนเรื่องของการประเมินนะครับว่าโรงงานของเรามันมีโซนพวกนี้ไหม ถ้าเราวิเคราะห์แล้วโรงงานเรามีโซนเกี่ยวกับ high risk area อย่างเช่นโรงงานเราทำไส้กรอกมันอาจจะมีทั้ง low risk area high risk area นะครับในส่วนของ high risk area เขาจะมีข้อกำหนดเฉพาะเจาะจงลงไปครับเพื่อความเข้มงวด เพื่อความใส่ใจค่อนข้างสูงสำหรับในการดูแลพื้นที่ต่างๆ จะมีข้อกำหนดเฉพาะเจาะจงขึ้นไป ความเข้มงวดจะมีมากขึ้นนะครับอยู่ในข้อ แปด ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าโรงงานไหนวิเคราะห์แล้วไม่มีในส่วนของ high risk area หรือว่า high care area หรือว่า ambient high care area ก็ไม่ต้องประยุกต์ใช้ข้อนี้นะอ่านี่คือข้อ แปด ครับ ในส่วนของข้อ เก้า นี้มันจะเป็นสำหรับโรงงานที่มี trade product คือซื้อมาขายไปครับ เราเราซื้อ product นี้เอามาไว้ที่โรงงานแล้วก็ไปขายต่อเขาเรียก trade product ถ้าเรามี trade product ก็สามารถเป็นหนึ่งใน scope ของการรับรอง BRC ได้เหมือนกันครับ แต่เราต้องประยุกต์ใช้ในข้อ เก้า ด้วย เขาจะจัดการเหมือนคล้ายๆกับจัดการซัพพลายเออร์นั่นแหละนะครับ ก็คือมีการคัดเลือกเจ้าดีๆ เข้าสู่โรงงาน เวลา trade product เข้าสู่โรงงานมาเราต้องตรวจอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการควบคุมเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ซื้อมาขายไปครับทุกคน นี่คือ เก้า ข้อทั้งหมดเลย คอนเซปต์ของ เก้า ข้อเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการจัดการระบบเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยในอาหารในองค์กรทั้งหมดเลยนะครับมุมมองทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเองนะครับเรื่องของระบบการจัดการเรื่องของ Food Safety การบริหารงานหน้างานนะครับการพูดถึงโครงสร้าง Site Standard ต่างๆ การควบคุมที่ตัวสินค้านะการควบคุมที่กระบวนการ แล้วก็การควบคุมที่พนักงานเองนะครับซึ่งคอนเซปต์หลักๆเองก็จะมีอยู่ สี่ ด้านอย่างที่เราคุยกันไปนะคือทั้ง เก้า ข้อนะครับมุมมองของการผลิตหรือหรือมุมมองในการควบคุมโรงงานระบบการบริหารจัดการจะมุมมองทั้ง สี่ ด้านเหมือนกันครับคือสุดท้ายแล้วเขาอยากให้เราผลิตสินค้าที่มันตอบโจทย์ทั้ง สี่ ด้านนี้ได้ ก็คือประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะครับก็คือ Food Safety นะครับ Food Safety หรือเราเรียกว่าความปลอดภัยอาหารที่ที่หนึ่งนะครับที่ที่ สอง ก็คือ Quality เห็นไหมครับคือทำอาหารให้มีความ มีคุณภาพเป็นไปตามเกณฑ์ที่เราได้ตกลงกับลูกค้าหรือเป็นเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็ลูกค้ามีความพอใจกับมันด้วยนะครับนี่คือ quality นะครับ quality นะครับต่อไปอันที่สามนะครับก็เป็นเรื่องของ legality เป็นคือการทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับกฎหมาย กฎหมายเกี่ยวกับ product ที่เกี่ยวข้องกับตัว product ของเราว่าเออเขาห้ามใส่สารนี้เราก็ไม่ใส่ถึงแม้ลูกค้าอยากได้แต่กฎหมายไม่ให้ใส่ไงนะอันนี้เราก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คอนเซปต์ที่สี่ก็คือเป็นพูดถึงเรื่องของการคงรักษาไว้ซึ่งความเป็นของแท้ที่เรากล่าวอ้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นการกล่าวอ้างออร์แกนิกกล่าวอ้างอาฮาลาลกล่าวอ้างสายพันธุ์ กล่าวอ้างเรื่องของแหล่งการผลิตอะไรต่างๆนี่ครับพวกนี้แล้วเมื่อเรามีการกล่าวอ้างไปบอกกับลูกค้าไปเราต้องคงรักษาไว้ซึ่งความเป็นของแท้นั้นนี่คือคอนเซปต์ทั้งหมดของมาตรฐาน BRC ครับวันนี้เราคุยในส่วนของว่า BRC มันคืออะไรนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับในเนื้อหาใจความของข้อกำหนด BRC มีอะไรบ้างคอนเซปต์หลักๆของ BRC มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวในวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้ครับผมมีหลักสูตรการฝึกอบรมนะครับเกี่ยวกับมาตรฐาน BRC นะครับเป็น BRC Global Standard for Food Safety Issue เก้า ครับทุกคนเป็น Issue ปัจจุบันที่มีการใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับจะจัดฝึกอบรมสองวันครับเริ่มตั้งแต่เก้าโมงครับเรียนจนถึงสี่โมงครึ่งครับบางทีอาจจะเลยไปห้าโมงบ้างนะเพราะเนื้อหามันเยอะอยากจะให้พวกเราทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจยังไม่เคยเรียนนะครับมาเรียนด้วยกันครับส่วนคนที่เคยเรียนแล้วล่ะมาเรียนได้มาเรียนด้วยกันใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับทุกคนเพราะว่าผมจะลงรายละเอียดค่อนข้างลึกนะครับมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้ตลอดเวลานะครับมีตัวอย่างเอกสารให้ด้วยนะแล้วในวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้นะครับผมสอนยังไงบ้างครับผมจะสอนทุกข้อกำหนดนะครับทุกคนนะครับไล่ทีละข้อกำหนดเลยครับแล้วก็มาตีความว่าข้อกำหนดข้อนี้มันหมายถึงอะไรแล้วเราต้องไปประยุกต์ใช้ยังไงมีตัวอย่างเอกสารให้ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนมาตรฐาน BRC หรือยังไม่มีพื้นของ BRC เลยครับสามารถเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับเพราะผมผมสอนตั้งแต่พื้นฐานนำไปสู่เรื่องของการ advance ในการประยุกต์ใช้นะครับในการปรับปรุงพัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้นได้ด้วยนะครับสอนด้วยบรรยากาศที่ง่ายๆสนุกๆนะครับและยกตัวอย่างให้ดูนะครับมีประสบการณ์มาแชร์กันนะครับแล้วก็ชี้จุดที่มักจะมีโอกาสพลาดเจอขาเยอะๆอะไรเงี้ยเอ้ยตรงนี้ต้องระวังนะก็จะบอกพวกเราด้วยนะแล้วเราสามารถเรียนย้อนหลังได้ด้วยนะครับทุกคนอ่าก็คือว่าสมมุติว่าเราเองไม่ว่างในวันที่ สิบสอง สิบสาม เดือนกันยายนเนี่ยแต่อยากจะเรียนจังเลยอาจารย์ขอสมัครแล้วก็ไปเรียนย้อนหลังก็ได้ครับหรือใครที่เรียนตอนไลฟ์แล้วนะครับก็อยากจะเรียนย้อนหลังก็สามารถเรียนได้ด้วยนะครับอาจจะอยากมานั่งนั่งทบทวนกันครับก็สามารถมานั่งเรียนทบทวนกันด้วยเห็นไหม สมัครครั้งหนึ่งเรียนกี่รอบก็ได้ครับทุกคนอ่ะและนอกจากสอนในมุมมองของที่ปรึกษาเองนะครับหรือมุมมองในส่วนของอาจารย์วิทยากรที่ไปสอนแล้วก็จะมีเสริมในส่วนของมุมมองของ auditor ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเองผมเองก็ผ่านหลักสูตรของการเรียนการเป็น lead auditor มาหมดแล้วนะครับก็เป็นหลักสูตรนี้ทุกคนนะครับหลักสูตรของ BRC เองที่ไปขึ้นทะเบียนมานะครับฉะนั้นเราได้ทุกมุมมองแน่นอนไม่ว่าจะมุมมองของอาจารย์ที่ปรึกษานะครับมุมมองการประยุกต์ใช้ มุมมองหน้างานที่น้องอาจจะไม่ค่อยมีพื้นฐานในการนำไปใช้งาน และมุมมองเวลา auditor มาตรวจ เราต้องทำตัวยังไงบ้าง และเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ได้ครบอ่ะและสอนทุกข้อกำหนดของมาตรฐาน BRC ครับไม่ใช่แค่ เจ็ด ข้อนะ ข้อ แปด ข้อ เก้า ถึงแม้โรงงานเราไม่มีการประยุกต์ใช้ข้อ แปด ข้อ เก้า ก็สอนด้วยครับทุกคน แล้วบางข้อมันจำเป็นต้องลงลึกตัวอย่างเยอะๆ ในส่วนของการทำเวิร์กช็อปก็จะเสริมในการทำเวิร์กช็อปลงไปด้วย อาจจะทำไปด้วยกันเนาะอ่านั่นคือลักษณะของการสอนทั้งหมดในส่วนของมาตรฐาน BRC ครับมาเรียนรู้ด้วยกันครับทุกคนนะครับแล้วก็มีไฟล์ตัวอย่างให้ด้วยเผื่อไว้ให้พวกเราเป็นแนวทางในการไปประยุกต์ใช้ครับ มีไฟล์ตัวอย่างของเอกสารไม่ว่าจะเป็น Food Safety and Quality Culture มีไฟล์ให้นะครับ ไฟล์ของ Food Allergen Management ไฟล์ของ Food Defense Food Fraud อี เอ็ม พี เป็นการเฝ้าระวังสภาพแวดล้อมครับ เช่นพวก swab test air test ที่ต้องต้องมีทำการประเมินความเสี่ยงกัน ว่าเขาประเมินความเสี่ยงโดยหลักการยังไงบ้างนะแล้วก็มานั่งทบทวนกันยังไงบ้างนะครับ แล้วในส่วนของการจัดการเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ซื้อมาใหม่ การการทำสเปคที่เป็น Hygienic Spec นะครับ การพูดถึงเรื่องของการ commissioning test ของเครื่องจักรต่างๆ รวมถึงในส่วนของ audit check checklist ที่ใช้เป็นการทวนสอบตัวเองของมาตรฐาน BRC เนาะ แล้วก็จะมีไฟล์อื่นๆที่อยู่ในแทรกๆเข้าไปแหละครับ บางทีก็แทรกๆเข้าไปอยู่ในสไลด์อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงของวัตถุดิบ ว่าซัพพลายเออร์นี้มีความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงสูง เพื่อจะไปจัดการในส่วนของมาตรการในการจัดการเขาว่าเราจะไป audit เขาดีไหม หรือเราจะส่ง questionnaire ไป หรือจะให้เขาทำระบบมาตรฐานที่มันเทียบเท่ากับเรา ก็จะใช้ในการตัดสินใจกัน ในนั้นก็มีตัวอย่างอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยครับทุกคน เรียนเสร็จนะครับได้ไฟล์เอกสารด้วยครับ และมีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้ด้วยครับอยู่ตลอดเวลาครับทุกคน มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะจัดวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้ แต่ถ้าเราไม่ว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ เราสามารถสมัครแล้วมาเรียนย้อนหลังกันได้นะครับ หรือคนที่เรียนตอนเรียนสดแล้วก็ยังสามารถเรียนย้อนหลังกันได้ด้วย ซึ่งมูลค่าของหลักสูตรนี้อยู่ที่ แปดพัน บาทครับ เรียน สอง วัน เรียนกี่รอบก็ได้ครับ มีไฟล์ตัวอย่างเอกสารให้มีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ แปดพัน บาทคุ้มสุดๆ ครับทุกคน ผมให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่เห็นวิดีโอนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่มีเงื่อนไขนะครับ ต้องชำระเงินนะครับให้เสร็จภายในวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายนปีนี้นะครับ แต่หลังจากนี้ไปใครอยากจะมาเรียนหลังจากวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยใครจะมาเรียนสามารถเรียนย้อนหลังได้ จ่ายในราคา แปดพัน บาท ยินดีครับ แล้วก็ แปดพัน บาทก็คุ้มแล้วครับทุกคน ขอบคุณมากครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลาสออนไลน์ BRC Global Standard Food Safety Issue เก้า กันนะครับในวันที่ สิบสอง สิบสาม กันนะครับ ส่วนใครจะสามารถสมัครมาเรียนย้อนหลังได้ก็ยินดีนะครับ แล้วพบกันครับทุกคน สวัสดีครับ